พี่น้องครับ ผมรู้ฮะว่าคงไม่มีคนชอบแบบนี้สักเท่าไหร่ แม่ผมทำ ผมลองกินให้ดูก็แล้วกันนะ มะขาม จิ้มเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ ลองมะม่วงเขาหน่อยดิ อืม แม่เจ้า ขอมะขามอีกสักรอบดีกว่า โอ้เจ้าละ อืม แซ่บ หลายเลยครับ ผมว่ามัน ง่ายและดีนะ ถ้ามีคนกินด้วย โอ้พระเจ้าขออีกสักคำครับ อืม สุดยอด